สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOWA Entertainment นะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ได้ไปเป็นแนวทางหรือได้ไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตกันนะคะก่อนอื่นนะคะ ปูต้องขอฝากผลงานเพลงนะคะ ของปูเองนะคะ ที่แต่งเองแล้วก็ร้องเองนะคะ เดี๋ยวปูแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ปูฝากด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีความผิดหวังนะคะ เสียใจนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะคุณจะมีคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณนะคะ จริงๆแล้วคุณก็มีคนที่รักและห่วงใยคุณอยู่นะคะ แต่เพียงแค่คุณอาจจะมีความผิดหวังหรือเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ผ่านมานะคะ เป็นคนที่ ในอดีตน่ะค่อนข้างที่จะมีความผิดหวังนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะรวยด้วยซ้ำนะคะ มีมีเงินมีทองนะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวแบบนั้นนะคะ พื้นฐานเป็นคนรวยนั่นเองนะคะ หรือไม่นะคะ ถ้า คุณไม่ได้รวยนะคะ แต่ ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด อ่ะ ส่วนใหญ่พื้นฐานครอบครัวเนี่ยจะรวยนะคะ อันเนี้ยคือไพ่ออกมานะคะ ส่วนใหญ่เลยนะ ดวงชะตานะคะ แต่ถ้าใครไม่แม่นนะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าเกิดวันที่ สิบเจ็ด แล้วไม่ได้รวยนะคะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะคะ ปูจะได้ดูว่า อ่า มันอาจจะเป็นเพราะเกี่ยวกับ อ่า เดือนเกิดของคุณ หรือว่าเป็นเพราะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเพราะราศีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เนี่ยคุณมักจะจมอยู่กับอดีตนะคะ คุณ คุณไม่ ไม่ชอบ เอ่อ คือนิสัยของคุณอ่ะ คุณจะไม่ชอบเดินหน้าไง คือมัวแต่คิดถึงแต่เรื่องอดีตนะคะ เขาบอกว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะมานะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณ เอ่อ เลิกยึด ยึดติดกับอดีตได้แล้วนะคะ เอ่อ คุณต้องให้โอกาสนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาหรืออกหักในเรื่องของความรักนะคะ คุณต้องให้โอกาสนะคะ ต้องให้โอกาสตัวเองนะคะ แล้วก็ให้โอกาสคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ คุณมักจะจมอยู่กับอดีตนะคะ แต่คุณก็รู้นะว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ แต่ก็คือใจมันคิดอะ คือมันเป็นดวงชะตาของคุณจริงๆอะนะคะ บางทีคุณก็ไม่อยากจะคิดหรอก แต่ว่ามันเป็นดวงอะ มันเป็นดวงก็คือมัน มันก็ห้ามไม่ได้อะนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องพยายามนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเวลาที่คุณจะต้องเอ่อมีการเอ่อให้ความสำคัญหรือว่าให้เอ่อไป ปฏิสัมพันธ์กับคน คนใหม่นะคะ คนอื่นๆนะคะ อย่ามัวจมปักกับความคิดเดิมๆของตัวเองนะคะ กับอดีตนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขนะคะ คุณมักจะทำอะไรที่มัน มัน มันไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ มันตรงข้ามกับชาวบ้านที่เขาทำนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางที่ดีกว่านะคะ แต่ว่ามันเป็นทางที่ยากนั่นเองนะคะ คุณชอบทำอะไรที่ มันยากๆที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยมัน มันจบไปแล้วนะคะ มันจบไปแล้วกับชีวิตเก่านะคะ ให้คุณ ทำมันใหม่นะคะ ชีวิตใหม่มันเกิด มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเดินหน้านะคะ คุณต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เดินหน้านะคะ คุณสามารถที่จะมีเวลานะคะในการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คุณก็ไม่ยอมที่จะเคลียร์นะคะ คุณไม่ยอมที่จะเคลียร์ คุณเอ่อนี่แหละไพ่ออกมาแบบประมาณ สี่ห้า ใบนะคะ บอกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย คุณอะเป็นคนที่ ไม่ยอมปล่อยอดีตนะคะ เป็นคนที่จมปลักกับอดีตนะคะ ก็เดี๋ยวปูจะดูว่า เอ่อ จะให้คำแนะนำยังไงกับคุณได้บ้างนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่คุณอยู่กับครอบครัวของคุณเนี่ย คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปูบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยู่กับครอบครัวแล้วคุณมีความสุขให้คุณอยู่กับครอบครัวนะคะ เวลา เวลา เอ่อ คุณทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณ เอ่อ ทำกิจกรรมกับครอบครัวของคุณนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ ให้คุณ เอ่อ หนีอดีตให้ได้นะคะ แล้วเดินหน้านะคะ ขอให้เดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ นี่แหละ มันมีปัญหาเข้ามา บางทีมันก็จะมีปัญหาเข้ามาให้คุณได้แก้ไขนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ มันมีความท้าทายนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความท้าทายนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะ แต่ว่า แก้ปัญหาเรื่องอื่นไง แต่แก้ปัญหาเรื่องตัวเองเนี่ย <laughs> มันแก้ไม่ได้สักทีนะคะ เออ นะ โอเค ทีนี้ปูขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ว่า จะทำยังไงให้คุณหลุดพ้นจากอดีตนะคะ เขาบอกว่าให้คุณ ให้คุณทำตามแผนนะคะ ทำตามแพลนที่คุณ ได้ได้วางไว้นะคะคนที่ถ้าคุณคิดอะไรออกให้คุณทำตามแผนแล้วคุณก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถ้าคุณว่างนะคะคุณก็จะไปจมปลักกับอดีตเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวางแผนอะไรให้คุณเดินหน้าให้คุณทำนะคะให้คุณทำเลยนะคะมันจะทำให้คุณดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ